สวัสดีครับ ผมนายกิติชัยมุทาพร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพียงเดือนอินองอาจ เราสองคนเป็นผู้รับจ้างงานในโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลไร่ขี อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพาไปพบกับเกษตรกรอีกหนึ่งท่าน ที่เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลไร่ขี
เชิญพบเกษตรกรของเราได้เลยค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาพบกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่อีกหนึ่งท่าน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุดรจันทาค่ะ เป็นสมาชิก1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
คุณแม่ครับ วัตถุประสงค์ของคุณแม่ที่เข้าร่วมโครงการนี้เพราะอะไรครับ
ที่ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ คือเขามีหน่วยงานเข้ามาสมทบหลายหน่วยงานที่แม่ อยากได้ที่สุดก็คือสระน้ำเพราะว่าถ้าเราทำการเกษตรถ้าเราไม่มีน้ำมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่ถ้าเรามีน้ำก็คือประสบความสำเร็จไป 50% แล้ว ที่เข้าร่วมโครงการก็ว่าจริงๆแล้วแม่ก็เป็นเกษตรกรที่ทำนามาตั้งนานแล้ว แม่เป็นเกษตรกรเชิงเดี่ยว ทีนี้พอเข้าร่วมโครงการนี้คือเขามีหลายหน่วยงานที่จะเข้ามาร่วม แม่อยากได้อยากเป็นเกษตรกรที่หลากหลาย นะคะ หลากหลายคือแม่อยากปลูกผักปลูกไม้ต้น แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวคือให้มันหลากหลาย
ค่ะคุณแม่มีความเข้าใจอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และคิดว่าเกษตรทฤษฎีใหม่แตกต่างจากการทำเกษตรที่เคยทำมาอย่างไรบ้างคะ
คุณแม่เคยทำเกษตรมานานแล้วนะคะ เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวนะคะ คือทำแต่ไร่ทำแต่นานะคะ ไม่ได้ทำกันนี้ พอมาเข้าโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ คือมันจะมีการ จัดสรรพื้นที่ออกเป็น4ส่วนนะคะ 30 30 แล้วก็10นะคะ30 ตัวแรกคือสระน้ำวัตถุประสงค์ที่ว่าเข้าร่วมโครงการถ้าเรามีน้ำเราก็สามารถที่จะปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกอะไรได้หลากหลายอย่างใช่ไหมคือปัจจัยสำคัญคือน้ำนะคะ ถ้าเรามีน้ำเราก็ถือว่า
ค่ะ
สุดยอดแล้วในการทำเกษตรนะคะ แล้วก็ปลูกป่าก็คือความหมายว่าป่ามันจะเป็นร่มเงา แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะทำให้ดินเราอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม้ก็สามารถทำประโยชน์ได้หลากหลายอย่างนะคะ ในต่อไปข้างหน้านะคะ ส่วนข้าวเราทำเยอะไปขายบางทีก็ไม่ได้ราคา
ค่ะ
ถ้าเราทำพอกินแล้วก็แบ่งพื้นที่จัดสรรพื้นที่เราออกไปทำอย่างอื่น มันจะได้หลากหลายอย่างนะคะ ที่อยู่อาศัย10
ค่ะ
สุดท้ายคือที่อยู่อาศัยก็คือปลูกผักนะคะ ก็ทำที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
ในครอบครัวเราไว้บริโภคนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเราทำได้ มี เหลือแบ่งพี่แบ่งน้องนะคะ ในความเข้าใจนะคะ คาดว่าเป้าหมายนะคะ จะทำให้ดีที่สุดนะคะ พอมาได้เข้าร่วมโครงการนี้รู้สึก ดีใจมากนะคะ
ครับคุณแม่ครับอยากทราบว่าทางโครงการได้มีการจัดอบรมกระบวนการการเรียนรู้ที่1ซึ่งคุณแม่ได้นำมาปรับใช้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะที่แม่ไปอบรมมานะคะ ทางโครงการก็ได้พาไปอบรมที่สวนสางฝันนะคะ ที่แม่เข้าไปอบรมก็คือได้ความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่เขาทำประสบความสำเร็จมาแล้ว การปลูกผัก การปลูกไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ที่แม่ประทับใจที่สุดก็คือการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ ว่าอันไหนจำเป็น อันไหนที่จะลดได้เพิ่ม ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ ตัวนี้คือแม่จะกลับเอามาประยุกต์ใช้กับครอบครัวหรือว่าในโครงการของเรานะคะ การทำปุ๋ยหมักเพื่อจะลดต้นทุนในการทำเกษตรอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
คือรู้สึกว่า ดีมากๆนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้ และแม่ก็จะเอาความรู้ตัวนี้มาประยุกต์ใช้ในโครงการของเรา
ค่ะ
ครับ เอาไหม
ค่ะต่อไปเราก็จะไปพบกับแปลงเกษตรกรนะคะที่กำลังทำการขุดสระอยู่ในตอนนี้ค่ะไปกันเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะคุณแม่คะในพื้นที่5ไร่ระหว่างการขุดสระคุณแม่มีการวางแผนการผลิตอย่างไรบ้างคะ
คุณแม่ก็มีการวางแผนคือในสระก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ บน คันสระนะคะ ก็คือจะปลูกไม้ยืนต้น ปลูกผัก
ค่ะ
ปลูกผลไม้นะคะ
คุณแม่รู้สึกอย่างไรครับที่ได้รับการขุดสระแล้ว
รู้สึกดีใจประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นความต้องการของแม่นานแล้วนะคะ ที่อยากได้สระตัวนี้นะคะ แล้วก็ แม่ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับโครงการทฤษฎีใหม่ ดีใจที่มีผู้รับจ้างงานเข้ามาช่วยเหลือแนะนำว่าแม่ต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ รู้สึกประทับใจมากน้องจ้างงานนะคะ ก็เข้ามาดูแลให้นะคะดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ใน ระยะ 5 ปีที่เข้าร่วมโครงการถ้าเป็นไปได้ก็คือ อยากให้มีน้องจ้างงานมาช่วยดูแลแล้วก็บอกแนะนำว่าทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ อย่างน้อยก็คือเป็น พี่เลี้ยงให้เกษตรกรเรานะคะ
ค่ะ
ประทับใจมากนะคะ ในโครงการนี้แล้วก็น้องจ้างงานทุกท่านนะคะ
ค่ะ
มาช่วยดูแลค่ะ
ครับผมเราสองคนก็ขอขอบคุณเกษตรกรคุณแม่อุดรจันทาที่สละเวลาแลกเปลี่ยนความรู้ของโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบา ย